สวัสดีครับ พบพ้อกับบ่าวหวานพาม่วนพาแซ่บอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ มี ต้มยำขาหมูพี่น้อง มีต้มยำขาหมูแล้วก็ตำถั่วแล้วก็ ดอกกระเจียวลืมทุ่งเนาะครับพี่น้อง ฉากมันอาจจะมองบ่ค่อยเห็นปานใดนะครับเนาะ ก็ <coughs> คิดฮอดคิดถึงพี่น้องนะครับเนาะ คิดฮอดคิดถึงพี่น้องคือกันก็บ่าวหวานก็จะทิ้งคลิปให้มันห่างๆ ระยะเวลาแหน่จักหน่อยหนึ่งเนาะก็บ่ได้ มีหยังดอกก็ อยากเฮ็ดไปเรื่อยๆแต่ว่าก็บ่ได้หวังผลที่มันเร็วจนเกินไป ชั่วโมงบินมันช้านะครับเนาะ ก็มื้อนี้ก็ เอาต้มยำขาหมูมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะ น้องขาหมูขาใหญ่ๆเลยพี่น้อง ขาหมูขาใหญ่แล้วก็ต้มยำนะครับ เอามาต้มยำเปื่อยๆนะครับสับไป3ชั่วโมงนะครับแล้วก็ตำบักถั่ว เห็นชัดบ่เพราะว่ากล้องมันก็ มองบ่ค่อยชัดปานใดนะครับเนาะแต่ก็บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้อง เปิดพุ่มไม้คุ้มเว้าก็แฮ่งหลายนะครับก็มา ต้มยำขาหมูเนาะบ่าวหวานเนาะ ต้มไป3ชั่วโมงอะพี่น้อง ต้มไป3ชั่วโมงเลยพี่น้องโอ้โหว่ะ เปื่อย แต่ก็ตำบักถั่วเฮาพี่น้อง เนี่ย เป็น7เดือน8แล้ว ดอกกระเจียวเริ่มออกแล้วครับ เป็นดอกกระเจียวป่า ก็ ช่วงเดือน6มันสิเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ดอกกระเจียว อันนี้มาถึงก็บ่ได้บอกหลายนะ ยัดอย่างใส่อย่างเดียว เนาะ ขาหมูเปื่อยๆต้ม3 ชั่วโมง แต่บางตัวแซ่บๆพี่น้อง เปื่อยเปื่อยดีแห้งพี่น้อง ต้มโดนครับ เฮ็ดกินเองอ่ะ แซ่บเบิดล่ะพี่น้อง ตำถั่วเผ็ดๆพี่น้อง โอ้เข้ากัน แกงโดด เนาะ แล้วหันมาเล่นงานขาหมูมา เนาะ ต้ม3 ชั่วโมงบ่เปื่อยให้มันลองเบิ่งเนาะพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง ขาหมูเนาะพี่น้อง เอามาต้มยำ เนาะ กินแล้วบ่ต้องห่วงหรอกว่าน้ำหนักสิขึ้นหรือบ่ขึ้น ขึ้นอยู่แล้วพี่น้อง ดอกกระเจียว เดือน 7เดือน 8แล้วครับดอกกระเจียว แกงเนาะ ใส่กับเห็ดระโงก พี่น้องมีปลาร้าตอนน้ำพี่น้อง สีปลาร้าตอนน้ำพี่น้องเบิ่งก่อน ขาหมูยังหลายพี่น้องเอ้ย แซ่บแล้วก็ สำเนียงเนาะมาก็มาหยุดเว้าหยุดคุยกันจักหน่อยหนึ่งเนาะครับเนาะ10 นาทีแล้ว คือฮอดคิดถึงพี่น้องคือเก่านะครับเนาะบ่าวหวานพาม่วนพาแซ่บก็อาจจะช้าแหน่จักหน่อยหนึ่ง ทุกๆเรื่องนะครับก็บ่อยากจะเว้าหลายยายห่างนะครับ คือฮอดคิดถึงพี่น้องกันทุกคนนั่นแหละครับ เฮาก็มันก็คือว่ามัน ตัวคนเดียวนะครับ เป็นหยังมันเฮ็ดยาก <coughs> ห่วงงานห่วงงานห่วงหยังก็ห่วง กิจกรรมพิเศษเฮาก็เฮ็ด ก็จะบ่ได้ค่อยมีเวลามาทุ่มเทจั่งใดก็จะทุ่มเทให้แต่กับงานไปตอนนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องครับอย่าลืมบ่าวบง <coughs> อย่าลืมบ่าวหวานนะครับเนาะ จะได้ก็เป็นพี่เป็นน้องกันคือเก่านะครับเนาะบ่าวหวานก็จะไปซ่าๆก็สิตามพี่น้องไปนะครับเนาะ จังได๋ก็ฝากกดแชร์ก็ได้ฝากกดติดตามบ่าวหวานก็คือเก่านั่นล่ะครับเนาะบ่ได้หนีไปไสก็ยังอยู่หม้องเก่านี่ล่ะแต่ว่าสิไปช้าๆนะครับเนาะจะบ่ขอ แล่นแข่ง โดยที่ว่าตัวเองบ่มีกำลังนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้มันก็ยาวมาแล้วนะครับเนาะบ่าวหวานก็จะได้อำลาพาจากไปแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็คิดฮอดคิดถึงทุกคนนะครับสวัสดีครับ